สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ เมื่อประมาณ 1 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมเคยทำเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้งาน Adobe Firefly แล้วก็แนะนำเรื่องของ Adobe Firefly ไปในหลาย ๆ เรื่องแล้วนะครับ วันนี้ผ่านไป 1 ปีนะครับ เราจะกลับมาดูกันว่า Adobe Firefly นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เขาได้เปิดให้บริการพร้อมกับ Adobe Express เรียบร้อยแล้วนะครับ Adobe Firefly ก็แยก Express ก็แยกแต่ถ้าจะใช้รวมก็สามารถทำได้ จะมีรายละเอียดวิธีการใช้งานยังไง ไปดูกันเลยดีกว่า ในเบื้องต้นครับ คุณเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วคุณก็เข้าไปที่ firefly.adobe.com แบบนี้ครับ เข้าไปที่ช่อง address นะ อันนี้ผมพิมพ์เตรียมเอาไว้แล้วอ่ะใส่เข้าไปในช่อง address ครับ แล้วก็กดปุ่ม enter นะครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าจอของ Adobe Firefly ในลักษณะแบบนี้ครับ ปุ่มที่เรากำลังมองหากันนั่นก็คือปุ่มที่ชื่อว่า sign in นะครับ เราก็คลิกไปที่ปุ่ม sign in ได้เลย เขาก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ครับ ปรากฏแบบนี้เลยเขาบอกว่าจะ sign in or create account นะครับ คือเรามี Gmail อยู่แล้วมันสะดวก เราจึงเลือก continue with Google นะครับ เราก็คลิกไปที่ปุ่มนี้นะครับ continue with Google หลังจากนั้นครับ ปรากฏให้เลือกบัญชีขึ้นมา หรือว่าถ้าหากว่าคุณยังไม่เคยใช้งานเลยเข้าเป็นครั้งแรกเนี่ย เขาก็อาจจะมีแบบช่องให้คุณพิมพ์ Gmail ลงไปนะครับ แต่ผมเคยเข้าแล้ว มันก็จะมีชื่อของ Gmail ปรากฏอยู่แบบนี้ครับ ก็คลิกเมาส์ไปได้เลย แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ ใส่รหัสผ่านเสร็จนะครับ เราก็คลิกไปที่ปุ่ม next นะครับ เพื่อที่ว่าหรือว่าปุ่มถัดไปนะครับ ของผมเนี่ยจะมีการยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้นตอน มีการส่ง OTP มานะครับ ขอใส่ก่อนนะ OTP ผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้นะครับ หลาย ๆ ท่านก็คงคุ้นชินกับการใช้ OTP แล้วนะครับ เนื่องจากว่าหมายเลข OTP เป็นการยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้นตอน ถ้าหากว่าเราไม่มีเบอร์โทรศัพท์ และเครื่องโทรศัพท์ที่เคยลงทะเบียน 2 ขั้นตอนเอาไว้อยู่ในมือเนี่ย ก็จะเข้าไม่ได้ ก็จะถือว่าสร้างความปลอดภัยให้กับ Account Gmail หรือว่า Google Account ของเราได้มากขึ้นนั่นเอง คลิกที่ปุ่มดำเนินการต่อนะครับ วันนี้รู้สึกเมาส์ผมจะมีปัญหาสักนิดนึงนะ คลิกซ้ายกลายเป็นคลิกขวา เขาก็จะเอาข้อมูลต่างๆนะครับมาที่หน้าจอนี้นะครับ คลิกที่ปุ่ม Create Account ได้เลยครับอ๋อต้องใส่วันเดือนเดือนปีเกิดเนาะ Please enter date นะครับ มีมันแล้วก็ปีนะอ่ะใส่เข้าไปครับ เป็นปีคริสตศักราชนะครับ คือถ้าเขามีให้กรอกรายละเอียดแบบนี้คุณก็ใส่ไปให้ครบถ้วนนะครับ แค่นี้ครับ เราก็เข้าสู่ระบบของAdobe Firefly เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะใช้งานแล้วสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ผมแนะนำแบบนี้ก่อนนะคุณไปคลิกที่ไอคอนโปรไฟล์ของคุณเนี่ยนะครับ สักครู่หนึ่งคุณจะเห็นว่าเขาจะมี 25 เครดิตให้คุณได้ทดลองใช้งาน รูปที่ generate จาก Adobe Firefly ทุกรูปนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดลงเครื่องคอมพิวเตอร์ จะมีลายน้ำติดมาด้วยนั่นหมายความว่าคุณไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่รับรู้เอาไว้ เพราะฉะนั้น 25 เครดิตเขามีเอาไว้ให้เราทดลอง ถ้าหากว่าต้องการใช้งานจริง คือคุณได้ทดลองไปเรียบร้อยแล้ว และรู้สึกว่าอยากจะใช้ Adobe Firefly ด้วยวัตถุประสงค์ทางการค้า เช่นคุณจะขายภาพออนไลน์นะครับ คุณจะเอาภาพนี้ไปใช้ในเชิงการค้าต่างๆนั่นแหละครับ คุณก็จะต้องชำระเงิน โดยการคลิกไปที่อัปเกรดตรงนี้ได้นะครับ เมื่อคลิกไปที่อัปเกรดแล้วนะ จะมีหน้าจอใหม่ปรากฏขึ้นมา วันนี้เมาส์เนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะ ขออภัยด้วยที่คลิกแล้วคลิกอีกอะไรประมาณนี้นะอันเนี้ยโอเค หน้าจอนี้นะครับ เขาจะแบ่งออกเป็น2 plan นะ plan แรกเลย Premium Plan เป็น Adobe Firefly นะครับ เริ่มต้นที่ 190.46 บาท ถ้าเลือก plan นี้ก็สามารถเลือกได้ หรือว่าจะเป็นตัว Premium Plan ที่เป็น Adobe Express นะครับ เริ่มต้นที่ 380.92 บาทต่อเดือน อันนี้เป็นในลักษณะของการชำระเงินเป็นรายเดือนนะครับ ซึ่งข้อแตกต่างของ Adobe Firefly กับ Adobe Express เนี่ย คุณจะเห็นเลยว่า 100 Generative Credit Amount นะครับ Amount โทษทีครับ แล้วก็ 250 Generative Amount ซึ่งแตกต่างกัน นั่นหมายความว่าถ้าต้องการที่จะ generate รูปภาพให้ได้มากขึ้น ก็ชำระ 380.92 ได้ 250 เครดิตนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังสามารถใช้ Adobe Express ได้ด้วย ซึ่งก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ที่คุณลองอ่านดูนะว่าคุณเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง ตัวของ Adobe Express เนี่ยเป็นตัวที่เราสามารถเอาไปใช้ในลักษณะของการตัดต่อทางด้านกราฟิกนะครับ ได้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็มีเทมเพลต มีรูปภาพ มีเสียง มีอะไรให้เราเลือกใช้เนี่ยเต็มไปหมดเลย รวมไปถึงกระทั่งฟอนต์ด้วย เพราะฉะนั้นคุณอยากจะทดลองแบบว่าใช้ Adobe Firefly แบบชำระเงินแบบค่อยเป็นค่อยไป คุณอาจจะเลือกแผนแรกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าเอ้ย generate มาต้องนานแล้ว มีความคุ้นชินกับการใช้ Adobe Firefly เรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะเลือก plan นี้ได้นะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้ากดไปที่ select plan แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่ะเขาก็จะบอกว่าถ้าชำระเงินเป็นรายเดือนเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ 380.92 แต่ว่าถ้าชำระเงินเป็นรายปีเนี่ย จะ save อยู่ที่ 16%จ่ายแค่ 3,800 นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเขาสรุปเป็นรายเดือนมาให้ว่าจะเหลือรายเดือนอยู่ที่ 317.79 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ถ้าหากว่าเราต้องการจะสมัครนะครับ เราก็คลิกไปที่ continue ได้เลย ซึ่งเขาก็จะเปลี่ยนหน้าไปนะครับ ซึ่งจะเป็นอีกหน้าหนึ่ง ซึ่งให้เรา กรอกข้อมูลเกี่ยวกับการชำระเงินนั่นก็คือ ข้อมูลของหมายเลขบัตรเครดิต แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับบัตรเครดิต แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าจะใช้ก็ตามนี้นะ ซึ่งทางด้านล่างเนี่ยจะมีรายละเอียด ซึ่งคุณสามารถเอาข้อความตรงนี้ไปแปลเพิ่มเติมได้นะครับ กรอกหมดก็คลิกที่ agree แล้วก็ and subscribe ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่สมัครเพราะว่าอยากจะทดลองใช้งานก่อนก็คลิกที่ปุ่มนี้ได้เลย เพื่อที่จะปิด หน้าจอนี้ไป เพราะฉะนั้นในภาพรวมของ Adobe Firefly เนี่ย ผมพามาดูแล้วนะว่าตอนนี้เราใช้ฟรีใช้ยังไง และถ้าอยากจะใช้แบบชำระเงินจะต้องทำยังไง ซึ่งจะเห็นว่าขั้นตอนนั้นไม่ได้ยุ่งยากแต่อย่างใด ต่อมานะครับเราจะมาดูวิธีการใช้งาน Adobe Firefly กันต่อนะครับ ว่าจะแตกต่างจากเมื่อ 1 ปีที่แล้วอย่างไร ผมแนะนำในเบื้องต้นแบบนี้นะ คุณยังไม่ต้องรีบร้อนที่จะพิมพ์ prompt ของคุณเข้าไปตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้ คลิกไปที่ Gallery ก่อนนะครับพอคลิกไปที่ Gallery เพื่อจะดู รายละเอียดต่างๆใน Gallery นั่นหมายความว่าเขาก็จะมีรูปภาพนะครับที่ gen ฟรีกันเอาไว้เนี่ยปรากฏอยู่ที่นี่นะครับ ผมแนะนำให้คุณคลิกไปที่รูปภาพใดๆก่อนก็ได้ ผมไม่ได้ต้องการที่จะให้คุณเนี่ยไป Copy prompt หรือว่าไป generate รูปภาพแบบเดียวกับของเขาเนี่ยนะครับ เพียงแต่ว่าผมจะพาคุณเข้ามายังหน้าของการตั้งค่านั่นเอง เพราะมิฉะนั้นแล้วคุณใส่ prompt ไปแล้วเนี่ย คุณจะต้องยอมรับค่าที่ทาง Adobe ตั้งมา นั่นหมายความว่าคุณเสีย 1 เครดิตไปเปล่าๆเลยนะครับ โดยที่ยังไม่ได้ต้องการจะได้ภาพในลักษณะนั้น ค่าที่ว่านั้นก็คือในเรื่องของ dimension นั่นเอง เพราะฉะนั้นแนะนำให้ทำตามผมเนี่ยก็จะไม่เสีย 1 เครดิต เพราะเรามีโอกาสแค่ 25 ครั้งเท่านั้นนะครับอ่ะคลิก agree ได้เลย พอคลิก agree แล้วนะครับ เขาก็จะมีข้อแนะนำตรงนั้นตรงนี้อะไรคุณก็คลิก หรือคุณจะอ่านให้เข้าใจก่อนก็ได้นะครับ หรือคุณไม่อยากอ่านคุณก็คลิกโอเคโอเคไป Adobe Firefly ผมต้องบอกคุณว่าใช้งานค่อนข้างง่าย เมนูจากเดิมอยู่ทางด้านขวานะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ทางด้านซ้ายแล้วนะครับ เมนูแรกคือ General Setting นะครับ เขาจะมี โมเดลให้เราเลือก 2 ตัว ถ้าต้องการให้ภาพเหมือนธรรมชาติมาก ๆ เลยเนี่ย คุณก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนเขา Firefly Image 3 Image 3 นะ Aspect Ratio ครับ เขากำหนดมา 1 ต่อ 1 แต่ผมบอกผมไม่ได้ต้องการตรงนี้ครับ ถ้าเกิดคุณ generate ไปเลย คุณจะเจออัตรา อัตราส่วนของภาพเป็น 1 ต่อ 1 เลยนะครับ แล้วก็เสียไป 1 โทเค็น เพราะฉะนั้นถ้าทำตามผมคุณจะเริ่มใช้โทเค็นแรกของคุณเนี่ย ได้อย่าง เขาเรียกอะไร สมเหตุสมผลไม่ได้เสียไปเปล่าๆ นั่นเอง ถัดลงมาครับ เป็น Content Type คุณต้องการให้ภาพของคุณ generate เป็นอะไร ถ้าเกิดว่าคุณต้องการgenerate รูปภาพของคุณนะครับ ให้เป็น รูปภาพเป็น photo คุณก็คลิกที่ปุ่ม photo แต่ถ้าต้องการดีไซน์เป็น art เป็น illustration คุณก็เลือกเป็นที่ art นะครับ ถัดมาจะมีในส่วนของ composition ตำแหน่งต่างๆของตัวแบบที่ปรากฏอยู่ในรูปเนี่ยสามารถที่จะ reference อ้างอิงได้จากภาพที่เขากำหนดมาให้ หรือสามารถที่จะไป browse ในส่วนของ gallery ได้นะครับ ซึ่งเขาก็จะมี ลักษณะตำแหน่งการจัดวางของ ตัวแบบเอาไว้ว่าคุณอยากจะให้ตัวแบบของคุณเนี่ยจัดวางอย่างไร คุณก็ไปเลือกได้นะครับ ซึ่งก็จะมี ภาพ reference หรือว่าภาพอ้างอิงอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ต่อมาในส่วนของ style นะครับ virtual intensity ตรงนี้นะครับ ถ้าปรับเพิ่มขึ้นตรงนี้ครับ คือถ้าคุณ generate ภาพที่มันเป็นภาพเหมือนจริง แล้วคุณต้องการรายละเอียดเยอะๆเนี่ย คุณก็เลื่อนปุ่มนี้ขึ้นมานะครับ พร้อมกับปุ่มนี้ด้วยก็ได้คุณค่อยๆ ลองปรับดูก็แล้วกัน ถ้าเลื่อนเพิ่มมากขึ้นจะคมขึ้นรายละเอียดมากขึ้น แต่ถ้ามากเกิน มันก็คมเกินนะ รายละเอียดมันก็จะดูเกินเกินก็จะไม่เป็นธรรมชาติ ถามว่าจะต้องทำยังไงสิ่งที่ต้องทำคือคุณต้องทดลองด้วยตัวเองนั่นแหละ ถึงจะดีที่สุด ต่อมาในส่วนของ reference อื่นๆนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างภาพโน่นนี่นั่นที่เขาให้มาเนี่ย คุณอยากจะลองเอาลักษณะตรงนี้ไปใช้อ้างอิงก็ได้ แต่ผมแนะนำแบบนี้ครับ คุณลอง generate ภาพไปก่อน ในเรื่องของ reference เนี่ยผมขอข้ามไปก่อนก็แล้วกันนะ ในเรื่องของ effect นะครับ จะมีลักษณะเหมือนกับ จะเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น preset นะครับ ว่าคุณอยากจะได้ภาพที่มันออกมาแนวไหน นะ เช่น มีการใส่ฟิลเตอร์ โทษที มีการใส่ฟิลเตอร์ในลักษณะโทนสีอย่างไรนะครับ สามารถเลือกได้ถ้าไปคลิก all เนี่ย มันก็จะแบบว่า มีให้คุณเลือกเยอะอะแล้วคุณก็ต้องมึนกับ จำนวนที่มันมหาศาลแบบนี้ เพราะฉะนั้นเลือก popular ไว้ก่อนที่เขาใช้กันเยอะๆนะ อ่ะ ต่อมาคือ color and tone นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของลักษณะโทนภาพต้องการโทนภาพเป็นแบบไหนเป็น pastel color เป็น ภาพโทนเย็น เป็น black and white เป็น golden นะครับ monochromatic ก็แล้วแต่ก็ลองเลือกดู หรือว่า warm tone ตามความต้องการ ลักษณะของแสงอยากจะให้ได้เป็น low light ลองทำ exposure อะไรพวกนี้ก็ลองเลือกดูนะ แต่ว่าถ้า generate ภาพทั่ว ๆ ไปเนี่ย ผมก็ยังจะไม่ใส่อะไรพวกนี้ แล้วเขาก็จะมีในส่วนของ camera angle มาให้นะครับ เป็นมุมมองของกล้องเวลาที่ถ่ายภาพคุณก็อยากจะได้แบบไหนจะด้านบนด้านล่าง close up คุณเลือกได้เลย ขึ้นอยู่กับลักษณะของภาพของคุณนะครับว่าคุณ generate ภาพอะไร จะเห็นว่าในภาพรวมเนี่ย ตัวของ Adobe Firefly ไม่ได้มีอะไรที่มันเยอะแยะมากมายจนเกินไป มีแบบพอดีพอดี แต่อยากจะบอกว่ามัน gen ภาพออกมาได้ดีจังเลย นะ อ่ะโอเค ในภาพรวมตรงนี้หมดแล้วนะ เครื่องมือทางด้านซ้าย prompt อยู่ตรงนี้ครับ ช่องใส่ prompt คุณสามารถที่จะใช้ prompt ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ผมยังคงแนะนำว่าให้คุณใช้ prompt ภาษาอังกฤษไปก่อน เนื่องจากว่าก็จะทำให้ ได้ภาพที่ตรงกับความต้องการ แล้วก็ค่อนข้างจะเหมือนจริงนะครับ ที่สำคัญถ้าหากว่าคุณขายภาพออนไลน์นะครับ คุณอยากจะใช้ตัว Firefly เนี่ยขายภาพออนไลน์ การเขียน prompt ที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นก็คือ มันเหมือนกับคุณมี description อยู่ในมือแหละ เวลาที่คุณจะไปส่งภาพเนี่ย มันก็จะเกิดความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ก็เอาตัว prompt ไปเกลาๆนิดนึง เอาข้อความที่มันไม่เกี่ยวข้องสำหรับการขายภาพออกไป นะครับ ก็จะทำให้เราทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ทางด้านล่างนะครับ คุณจะเห็นว่าตอนนี้มีเลือกในส่วนของ photo แล้วก็ Hyper Realistic อยู่ คือเจ้าของภาพภาพนี้เขา ตั้งค่าตรงนี้เอาไว้ไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเขียน prompt เราสามารถปิดหรือว่าคลิกที่ปุ่มเคลียร์เนี่ย ให้ option ต่างๆ มันหายไปรวมถึงการลบ prompt ตรงนี้ด้วย เนื่องจากว่าผมไม่ได้ต้องการภาพนี้แต่อย่างใด เพียงแค่ให้ภาพนี้นำทางเราเข้ามาในพื้นที่สำหรับการ generate รูปภาพโดยที่เรายังไม่เสียโทเค็นนั่นเองสำหรับการ generate รูปภาพนั้นนะครับ ผมแนะนำให้คุณเตรียม prompt ภาษาไทยเอาไว้ วันนี้ผมเตรียมเอาไว้2 prompt แบบนี้นะครับ แล้วพระเอก อีกหนึ่งเว็บไซต์ที่คุณควรจะต้องเปิดคู่กันเอาไว้เลย นั่นก็คือGoogle Translate นั่นเองนะครับอ่ะผมเตรียมน้ำส้มสดใส่แก้วทรงอ้วนแล้วก็สูงเอาไว้นะ ตรงนี้สลับกันนะภาษาไทยอยู่ตรงนี้ครับ วางลงไปเลยปุ๊บ อ่ะเขาก็ใช้ข้อความ ประมาณนี้นะครับ เราก็เอา prompt ตรงนี้ครับ จะผิดจะถูกอย่างไรก็ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เราเอาข้อความตรงนี้นะครับ ไปใส่ในช่องรับ prompt ตรงนี้ แล้ว คุณจะเห็นว่าเมื่อเราวาง prompt เข้าไปแล้วเนี่ย เขาจะมี suggestion มาให้เรานั่นก็คือ เขาจะแนะนำ keyword มาให้กับเราโทษที เขาจะแนะนำ prompt เพิ่มเติมเป็นประโยคสั้นๆ มาให้กับเราอีกนะครับ คุณก็ลองดูว่า Orange Juice ในแก้วของคุณเนี่ยนะครับ คุณอยากจะใส่อะไรอีกนะครับ มี bottle อะไรพวกนี้วอดก้า ดูแล้วมันเหมาะสมไหม ถ้ามันไม่เหมาะสมเราก็ไม่เลือกนะครับมีเกี่ยวกับแสงเข้ามาด้วยนะครับ มีแสงอาทิตย์เข้ามาด้วยอ่ะสมมติผมเลือกแสงอาทิตย์ ทีนี้คุณอยากจะรู้ใช่ไหมว่า ข้อความตรงนี้มันคืออะไร คุณจับสลับภาษาอังกฤษกับภาษาไทยแบบนี้ คือผมทำในลักษณะแบบนี้ผมกำลังจะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเก่งภาษาอังกฤษหรือไม่เก่งเลยนะครับ คุณใช้วิธีการนี้คุณสามารถ generate รูปภาพด้วย Adobe Firefly ได้อย่างไม่ได้ยากเย็น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเติมเข้ามาคือน้ำส้มคั้นสดในแก้วทรง สูงแล้วก็อ้วนแสงอาทิตย์ส่องสว่างยามพระอาทิตย์ตกเนี่ยเขาเติมมาให้นะครับ พอเราเลือกในส่วนของแสงอาทิตย์เข้าไปแล้วเนี่ยเขายังมี ส่วนอื่นๆเพิ่มเติม ผมเลือก next to some fresh orange เพิ่มเติมเข้าไปนะ แล้วคุณต้องทำไงต่อ คุณอยากจะรู้ใช่ไหม คุณก็ copy ข้อความแล้วก็เอาไปวางต่อ เพื่อที่ว่า จะได้ดูว่า prompt ตรงนั้นเนี่ยเมื่อแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยมันคืออะไรนะครับ แน่นอนเขาบอกว่า ใส่ส้มสดๆ เพิ่มเติมเข้ามา เอาละผมบอกว่าผมอยากจะขัดเกลา prompt ของผมเนี่ยประมาณนี้เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ผมก็คลิกไปที่ try prompt ได้เลยนะครับ แล้วเราก็นั่งรอ ตอนนี้ทาง Adobe Firefly กำลัง generate รูปภาพให้กับเรา ซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าโทเค็นมันจะลดไปที่เท่าไหร่ นะครับอ่ะตอนนี้รีบคลิกก็มองไม่เห็น ให้เขา generate ให้เรียบร้อยแล้วเราค่อยมาคลิกนะครับ เขาก็จะคำนวณนะว่าเขาใช้ตัวเครดิตไปแล้วเนี่ย1เครดิต นะครับ เห็นไหมมันจะเริ่มต้นที่ 1 แต่ถ้าเกิดคุณไปพิมพ์ prompt เลยเนี่ย คุณหายไปเลย1เครดิต ใน 1 เครดิตเราได้มาเลย 4 ภาพ แต่ละภาพนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้ว เราดูแล้วเราชอบหรือเปล่าล่ะ ถ้าเราดูแล้วเราชอบเราเลื่อนเมาส์ไปบนรูปภาพนี้นะครับ แล้วก็ไปคลิกปุ่มดาวน์โหลด เขาจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้กับเรา แต่ว่าจะมีหน้าที่ บอกเรื่องราวเกี่ยวกับ AI มาให้เราอ่านรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ คุณเอาไป copy ไปวางใน Google แปลภาษาดูก็ได้ ขนาดของไฟล์นะ ไฟล์จะเป็น JPEG นะ ขนาดอยู่ที่เกือบ 2 เมกนะครับ ภาพนี้ ถามว่ามีขนาดค่อนข้างใหญ่ไหม ก็อยู่ที่ 2,688 คูณ 1,536 คุณไปกดเครื่องคิดเลขดู ถ้าเกิดคุณจะเอาไปขายภาพออนไลน์ แต่ย้ำนะ คุณต้องเลือกแผนแบบที่ชำระเงินก่อนนะ จึงจะขายภาพออนไลน์ได้ ถ้าคุณจะขายภาพออนไลน์ ถ้ามันเกิน 4 ล้านเมกะพิกเซลขึ้นไปเนี่ย เอาตัวเลข 2688คูณ1536 นะครับ ได้ ถ้ามันเกิน 4 ล้าน คุณก็เอาภาพนี้ไปส่งขายได้นะครับ ก็อย่าลืม เช็คภาพที่มุมมอง 100% ด้วยว่า ขนาดมัน โทษที มันมีรายละเอียดที่ผิดพลาดหรือเปล่า ถ้าไม่มีนะครับ ถ้าภาพดูออกมา perfect เนี่ย คุณก็ เอาภาพนี้ ไปส่งขายได้เลย แต่ภาพนี้เมื่อเราเปิดด้วยโปรแกรมเปิดรูปภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาจะมีลายน้ำอยู่ทางมุมทางด้านล่างนะครับ ถ้ามองทางหน้าจอเข้าไปอยู่ซ้ายมือ ถ้าเป็นตัวภาพก็จะอยู่ขวามือของตัวภาพคือ เราไปอยู่ในตำแหน่งของตัวภาพและหันหน้าออก เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับตัว ลายน้ำจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ เพราะฉะนั้นภาพนี้อย่าเอาไปส่งขายนะ เอาไปโพสต์ตามโซเชียลได้อยู่ แต่ส่งขายก็ไม่ได้แนะนำนะ ตรงนี้ถ้าเกิดผมจะเพิ่มนะ ผมจะเพิ่ม ส้มที่ใช้ผ่าครึ่งบ้าง แล้วก็อาจจะเติมหลอดเข้าไปนะ เราสามารถ พิมพ์เพิ่มเติมเข้าไปใน prompt ได้ จะเห็นว่าภาพที่ได้เนี่ยค่อนข้างสดใสสวยงามคมชัดมากๆเลย ตรงนี้อาจจะมีdetail อะไรต่างๆ ที่มันอาจจะไม่ดี คุณอาจจะมองว่าส้มมันหลอกจนเกินไปคำแนะนำของผมคือ คุณต้องไปลดในส่วนของintensity นะครับ แล้วก็ strength ตรงนั้น เพื่อที่ว่า ตรงไหนเอ่ยที่ผมจะบอกให้คุณลดตรงนี้นะครับvirtual intensity เนี่ยคุณลดลงไปอีก เพราะว่าดูแล้วมันคมหลอกๆจนเกินไปนะครับ gen ไปแล้วเห็นสภาพแล้วอยากจะลดเพื่อ ว่าลดแล้วจะมีรายละเอียดอย่างไรหลอกหรือเปล่า คุณก็ต้อง generate อีกรอบด้วย prompt เดิมนะอ่ะผมลองดูก็ได้ จะได้รู้กันไปเลยว่าถ้าลดแล้วแล้วเรา generate ต่อจะเป็นอย่างไร นะครับ แต่ตัวของ Firefly เนี่ยเมื่อคุณgenerate ไปแล้วคุณควรต้องดาวน์โหลดใส่เครื่องคอมพิวเตอร์ก่อนนะ ในกรณีที่ คุณ ได้ทำการ generate ไปแล้วแล้วก็จะเลือกรูปภาพแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาเรา gen ใหม่เนี่ยรูปภาพมันหายไปนั่นเอง หรือมันอาจจะอยู่ในตำแหน่งอื่นที่ผมอาจจะยังไม่ได้เข้าไปศึกษาก็ได้ อันนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าก็ยังดูไม่ได้ครบถ้วนทุกส่วนแต่อย่างใด เอาละเราได้ส้มมาใหม่แล้วมีส้มผ่ามาเรียบร้อยน้ำเนื้อเนี่ยดูมีความเป็นธรรมชาติเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ยังไม่100%อาจจะต้องเป็นลด จำ ค่าดังกล่าวเมื่อสักครู่นี้ลงไปอีกนะครับ ในส่วนของ virtual intensity ตรงนั้นนะ ปิดไป แต่ก็คงไม่แล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างอื่นกันต่อ เพราะว่าผมเตรียม prompt มาอีก prompt หนึ่งเอาไว้ให้คุณดูด้วย ผู้ชาย 2 คนและผู้หญิง 3 คนสวมสูทกำลังประชุมอยู่ในห้องประชุมนะ สลับตรงนี้เป็นภาษาไทยกลับมาที่ Google แปลภาษาครับ เอาภาษาไทยวางเข้าไปครับ เขาก็จะเขียนมา wearing business suit and are having a meeting in the conference room ไปลองดูครับว่าเขาทำได้ดีแค่ไหนอย่างไร เอา prompt นี้เข้าไปวางได้เลย แล้วเขาจะมี คือเวลาที่เราวาง prompt ให้เรารอสักครู่หนึ่งเพื่อให้เขาทำการ แนะนำ prompt เพิ่มเติมให้นะครับ Success Board Presentation Seminar Concept อ่ะผมเอาแบบนี้ก็ได้ คุณจะเพิ่มจะลดจะอะไรก็แล้วแต่คุณทำได้ทั้งหมดนะครับ โดยที่ก็อาจจะเอาไป ให้ Google แปลภาษาช่วยด้วยเพื่อที่ว่าเราจะได้มองเห็นนะครับว่า สิ่งที่ทาง Adobe Firefly เพิ่มเติมมาให้กับเราเนี่ยมันคือคำว่าอะไร เพราะบางทีคำที่ให้มามันไม่สอดคล้อง ก็จะได้ลบทิ้งไปหรือว่าเลือกที่จะไม่ใช้นะครับ คลิกที่ปุ่ม generate และเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้า Adobe Firefly จำเป็นที่จะต้อง generate ภาพคนตัวของ Adobe Firefly จะสามารถทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนอ่ะตอนนี้มาแล้วเราก็ต้องขยายภาพนะครับ เมื่อดูในภาพรวมแล้ว ไม่ว่าจะนิ้วหรือปากกาสำหรับภาพแรก ผมยังถือว่าไม่โอเคนะครับ ภาพที่ 2 ก็ยังไม่โอเคนะ ดูแป๊บเดียวก็รู้ว่ามือเบี้ยว นะครับ แล้วก็ภาพที่ 3 ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของนิ้วอยู่ แล้วก็หน้าของบุคคลก็ยังดูแปลกๆอยู่ในส่วนของฟัน ในส่วนของท่าทาง เพราะฉะนั้นในกรณีที่ถ้า generate ภาพคนผมยังมองว่า Firefly ยัง ไม่ตอบโจทย์ที่เต็ม 100% นะครับ ผมมองว่าการที่จะเอาภาพลักษณะแบบนี้ไปขายยังไงก็ น่าจะผ่านได้ยากนะครับ หรืออาจจะไม่ผ่านเลย ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง แต่ผมก็แนะนำว่า ตอนนี้คุณก็ใช้ในส่วนถ้าคุณจะใช้ Firefly นะ คุณก็ generate ภาพได้หลากหลายรูปแบบอะก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนก็ได้นี่ใช่ไหมครับ จะเป็นผลไม้ จะเป็นผักบนพื้นหลังสีขาว อาจจะเป็น background จะเป็นภาพ abstract จะเป็นสัตว์ต่างๆ คุณก็ generate ได้มากมาย แต่ภาพคนถ้าจะให้เขาสมบูรณ์ 100% อาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งเพื่อให้ เขาเพิ่มจำนวนฐานข้อมูลก่อนนะครับ เราจึงค่อย กลับมา generate ภาพคนกันอีกทีหนึ่งอ่ะตอนนี้เราไม่ต้องการภาพนี้เราก็คลิกไปที่ close นะครับอ่ะอย่าลืมนะครับ เราสามารถเข้าไปเช็คเครดิตได้นะว่าตอนนี้เราใช้ไปแล้วใช้ไป กี่เครดิตแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้ไป 22 และจาก 25 เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับเราก็จะ เหลือแค่ 22 เครดิต เพราะฉะนั้นเวลาจะ generate ภาพอะไรคุณก็ต้องค่อนข้างระมัดระวัง เพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากจะทดลองนะครับ คุณพยายามอย่าใช้ prompt เดิม เพราะมิฉะนั้นแล้วคุณก็จะได้ภาพในลักษณะเดิมๆ ที่คุณก็จะไม่ได้เห็นถึงความแตกต่าง นะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้าจะใช้ Firefly ในตอนนี้ก็เลือกลักษณะของภาพ และอยากจะส่งภาพไปขายเนี่ยนะครับ ก็ต้องเลือกลักษณะของภาพที่เป็น background ภาพสัตว์ ภาพ ผลไม้ เครื่องดื่ม อาหารต่างๆ คุณลองดูก่อนนะภาพคนผมยังไม่เชียร์นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Adobe Firefly ที่เขามีการพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย และถ้ามีคำถามใดๆอย่าลืมนะครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ